สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะโพนี่ก็อยากจะมาแชร์เรื่องของ Human Design ซึ่งเป็นศาสตร์ที่มันเปลี่ยนชีวิตโพนี่มาก อยากจะให้รู้ศาสตร์นี้ก่อนอายุใกล้ 30 เพราะว่ามันจะทำให้เรามีทิศทางชีวิตมาก แล้วคนที่โพนี่เชิญมาคุยด้วยวันนี้ก็คือเป็นคนที่เก่งในการอ่าน Human Design มาก ตั้งแต่โพนี่ฟังทอชอ่านเนี่ย แล้วเอาไปปรับใช้ใช้ชีวิตให้ตรง flow ตัวเอง ตรง energy ตัวเอง ชาร์จพลังเป็น กินอาหารเป็น นอนเป็น และใช้พลังที่มันแบบมากับการเกิดของเราเป็น มันเปลี่ยนชีวิตยังไง เดี๋ยววันนี้ให้ทอชมาเล่าให้ฟัง
โอเค
อันแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อทอสนะครับ ตอนนี้ก็คือ รับดูแบบรับอ่านชาร์ต Human Design เนี่ยแบบจริงจังเลย เพราะว่ารู้สึกว่าศาสตร์เนี้ยจะมาช่วยทุกๆคน
อืม
อยากให้เข้าใจตัวเองเยอะๆนะครับ ซึ่งศาสตร์เนี้ยจริงๆเนี่ยก็มาจากทางฝั่งแบบว่าอเมริกาแคนาดาอะไรแบบนี้เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่เป็นแบบกึ่งกลางระหว่างแบบโหราศาสตร์ตะวันตก
อืม
อี้จิงจากจีนหรือว่าจักระคาบาล่าอะไรแบบนี้ครับเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจมากแล้วก็คือประเด็นเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบพวกศาสตร์แบบว่าแบ่งประเภทของคนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
MBTI หรือว่าจะเป็นอะไรที่เป็นแบบ Enneagram หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
พอเรามาเจออันนี้เราก็ไหนลองหน่อยซิ
อ่ะแล้วเราในฐานะที่เราเป็นคนที่แบบผ่านศาสตร์การแบ่งคนมาเยอะ แล้วทำไมเราถึงอินกับศาสตร์นี้ถึงขั้นเราเป็นคนรับอ่านเลย
คือ จุดที่ทำให้เราแบบโอ้โหเราซื้อสิ่งนี้เลยนะคือว่ามันทำให้เราเข้าใจการทำงานในระดับแบบจิตใต้สำนึกของเราอะ
หรอ
ทำงานแบบนี้
เลยเหรอ
มีความคิด ประมาณนี้มันคือเราเห็น layer อะของตัวเราอะคือการทำงานระหว่างแบบจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกอะซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม เพราะมันลึกมากเลยนะ
มันทำได้ขนาดนี้เลยแล้วก็แบบ life purpose หรือว่าแบบการกินการนอนมันเป็นองค์รวมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนชีวิตเราอะ
เดี๋ยวนะ Life Purpose ด้วย
เออ
หมายความว่าใครที่รู้สึกว่าเกิดมาแล้วตัวเองไม่มีเป้าหมายชีวิต Human Design ก็ช่วยได้หรอ
ใช่เพราะว่า เหมือนพอเรารู้แล้วอะว่าจุดเด่นอะของเราคืออะไร คือเราอ่านแล้วนะแล้วเราก็มานั่งทำงานกับตัวเองหรือมา reflect คุยกับตัวเองแล้วว่าเราชอบสิ่งนี้จริงๆใช่ไหมอะแล้วพอมันมันใช่อะมันก็จะมีการ
อืม
suggest ว่าเฮ้ย คุณควรจะ เหมือนกับมี purpose หรือมีจุดเหมือนมีเป้าหมายอะในชีวิตอะแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันใช่แบบมันใช่มากๆเลยตอนแรกเราก็รู้สึกว่ามันเราใช้กับตัวเราอ่ะมันก็โอเคเนาะ
อืม อืม อืม
แล้วเราก็เริ่มลองแบบอ่านให้เพื่อนไหนลองดูซิแบบเราอ่านให้หน่อยนู่นนี่นั่น
test ระบบ test ระบบ
เทสระบบอะปรากฏว่าพอเรา อธิบายพอเราอ่านให้ฟังว่าเฮ้ยแบบบอกแบบเนี้ยเป้าหมายในชีวิตอย่างเงี้ยพออ่านแบบเนี้ยข้างในหัวใจอะรู้สึกยังไง
อืม
หลายๆคนก็จะแบบ ลึกๆมันมีความรู้สึก อยากแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทอด้าเชื่อนะว่าถ้าทุกคนอ่ะทำงานกับตัวเองอ่ะเต็มที่หรือบ่อยๆอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
ก็จะมีความเข้าใจในตัวเองระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่า
อืมใช่
มันไม่ใช่ทุกคนนะที่ มีโอกาสได้มาเข้าใจตัวเอง
จริง จริงจริงจริง
หลายๆคนก็คือแบบว่าเราใช้ชีวิตตามคำบอกของคนอื่นว่าควรจะทำแบบนั้นควรจะทำแบบนี้
อืม อืมอืม
ทำแบบนี้แล้วดีทำแบบนั้นแล้วดีมันก็มาจากครอบครัวสังคมหรือว่าอะไรก็ตามแต่แล้วมันกลายเป็นว่ามันทำให้เราห่างจากการเป็นตัวเองอะไปเรื่อยๆแล้วมันเป็นปัญหาใหญ่นะพอทอรู้สึกว่าสุขภาพจิตอะ
อืม จริง
ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าแพนิคหรือว่าอะไรอะ
อืม อืมอืม
หรือ burnout หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันล้วนแล้วแต่การที่เราสับสนในเส้นทางที่เราเลือกแล้วบางทีมันไม่ได้ตรงกับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเอางี้ชวนคิดชวนคนที่ดูอยู่คิดเนาะเคยมีเหตุการณ์ไหนในชีวิตป้าที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเรื่องเนี้ยมันทำแบบง่ายๆอ่ะในขณะที่คนอื่นรู้สึกว่าเออมันยาก
มัน อืม
แล้วก็จะมีบางเรื่องที่คนอื่นเขาทำแล้วมันดูแบบง่ายๆจังแต่ทำไมสำหรับเรามันรู้สึกว่ายาก
อืม
เนี่ยคือเหตุผลที่ว่าจริงๆแล้วคนเราอ่ะเกิดมาไม่เหมือนกันแล้วเราอ่ะไม่สามารถใช้สูตรตายตัวของใครได้เลยแล้วคือข้อดีของ Human Design อ่ะมันแบ่งได้แบบแม่นแม่นจริงเพราะว่าคนที่อยากใช้กับตัวเองแล้วแบบเฮ้ยท่อชีวิตมันเปลี่ยนแล้วชีวิตมันง่ายขึ้นจริงๆพอเราแบบรู้ว่า
อืม อืม
การใช้ชีวิตของเรามันเหมาะกับแบบไหนการกินการนอนการชาร์จพลังคือถึงขั้นที่แบบว่ารู้ด้วยนะว่าต้องไปชาร์จพลังกับที่ที่มีแบบภูเขา
อืม
แล้วต้องทางคดเคี้ยวเพราะนี่โพนี่ชอบไปปายทุกปีเลยเพราะว่ามันรู้สึกได้ชาร์จพลังซึ่งตรงกับ
อืม
Human Design พอดีด้วย
อืม อืม
คือมันดีแบบนั้นอะอืม
ใช่แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เราแบบอยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าในหลายๆครั้งอ่ะเรามักจะเลือกที่จะใช้ชีวิตเนี่ยตามปัจจัยภายนอกเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม อืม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 
มากๆพอเรากลับเข้ามาทำความเข้าใจในตัวเองแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราโฟลว์มากๆเลย
อืม
คือคลิปนี้ไม่ได้อยากจะมาอธิบายหรอกว่ามันมีกี่ประเภทมีนู่นนี่นั่นอะไร
เออใช่ใช่
แต่อยากจะมาอธิบายว่ามันแบ่งคร่าวๆเลยนะคือคนที่มีศูนย์พลังงานชีวิตกับไม่มีศูนย์พลังงานชีวิต
อืม อ
ศูนย์พืลังงานชีวิตคือ
ม
sacral center เนี่ยก็คือว่าประเภทของคนที่มีศูนย์พลังงานชีวิตเนี่ย เขาจะมีพลังงานชีวิตได้เองหมายความว่ามีพลังงานเสถียรทำอะไรก็สามารถทำได้อย่างแบบต่อเนื่องถ้าสนใจอะไรก็สามารถทำได้
อืม อืม
ซึ่งคนที่มีศูนย์พลังเนี่ย จะมีอยู่ประมาณ 70%
โอ้
ของโลกใบนี้
โหเยอะนะ
ดังนั้นคือโลกเราอ่ะมันขับเคลื่อน ด้วยค่านิยมว่าถ้าเกิดว่าเราแบบอยากจะประสบความสำเร็จอ่ะ เราก็ควรที่จะทุ่มเทกับอะไรสักอย่างหนึ่งโฟกัสกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม อืมอืม
แต่จริงๆนะ Human Design เนี่ยทอรู้สึกว่าทออยากให้คนที่เป็นอีก 30%น่ะเขาได้มาเข้าใจ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาเนี่ยนะก็จะเป็นคนที่อยู่ในประเภทที่ไม่ได้มีศูนย์พลังงานชีวิตอีก 30%ที่เหลือนั่นแหละ
อ่า แต่พยายามฝืนให้ตัวเองเป็นคนเหมือนเป็นคนมีศูนย์พลังงานชีวิตมันเลยไม่สอดคล้อง
ใช่ ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าทำไมตัวเองไม่เก่งมาด้อยค่าตัวเองอีกสงสัยคุณค่าในตัวเองอีก
ใช่ถูกต้อง ใช่
จริงๆไม่ใช่เพราะอย่างทอสจริงๆก็เป็นโปรไฟล์นั้นใช่ไหมแต่พอแบบเข้าใจตัวเองแล้วเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ ใช่ คือมันพอเข้าใจแล้วนะมันทำให้ท็อตไม่รู้สึกผิด ที่ตัวเองจะต้องพักผ่อน
อืม อืม
คือแบบก่อนหน้านั้นท็อตก็จะเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดว่าเออทำไมเขาถึงแบบมีพลัง
อืม
มีแรงมีกำลังใจในการจะทำอะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แม้กระทั่งว่าแบบเวลาเราไปเที่ยวหรือไปอะไรทำไมคนอื่นยังสดใสได้ตลอด
<laughs>
แต่เราแบบ
จะนอน
พอแบบเออพอเราแบบถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะเราจะต้องขอ move มาอยู่คนเดียวแล้วเพื่อนก็แบบเป็นอะไรอ่ะ
อืม
งอนอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันจะทำให้เรารู้สึกผิดตลอดเวลา
เออ
แล้วมันจะทำให้เราสับสนในตัวเองว่าแบบเออกูเป็นโรคอะไรปะวะหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอเรามาเข้าใจว่าอ๋อเราเป็นประเภทพลังงานแบบเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องรู้สึกผิด
อืม อืมอืม อืม
มันสำคัญมากเลยนะกับคนประเภทที่เราเป็นเหมือนกับส่วนที่มันไม่ได้เหมือนกับ mainstream ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อเราอาจจะไม่ได้มีพลังงานชีวิตแบบนั้นแต่เราเนี่ยสมมุติว่าประเภทของท็อตเนี่ยมันมาเพื่อไกด์มันมาเพื่อชี้แนะมันมาเพื่อให้
อืม
insight อะไรบางอย่าง
อืม
นั่นหมายความว่าโจทย์ของท็อตคือ save พลังชีวิตตัวเองเอาไว้ เออเพื่อที่จะให้คำแนะนำอะไรดีๆพอรู้สึกว่าแบบเอออย่างนี้เราปรับไลฟ์สไตล์ของเราเลยคือเรา
อืม
prioritize เวลาชีวิตในการพักผ่อนอยู่กับตัวเองแล้วก็กล้าที่จะบอกว่าเออขอพักนะเพราะว่ามันสำคัญกับเราจริงๆไม่รู้สึกผิดที่เราจะพักอะ
อืม อืมโอ้โห แสดงว่ามันคือปรับไลฟ์สไตล์ชีวิตให้มันสอดคล้องแล้วเราจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นใช่ปะ
ใช่ เธอ
รวมถึงอาชีพด้วยไหม
มันเปลี่ยนอาชีพด้วยเหมือนกันเพราะว่าคืออย่างนี้โอเคอาชีพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากขนาดนั้นแต่วิถีในการที่จะทำอะอย่างเช่นเรื่องบางเรื่องที่มันจะต้องใช้แรงงานเอกสารหรืองานอะไรที่มันจะต้อง
อืม อืม
need พลังงานมากๆอะเราแบบเราจ้างคนเลยเราให้คนอื่นมาทำแทนเราอะ
อืม อืม
แล้วเราอะโฟกัสเฉพาะงานที่มันจะต้องใช้การวางแผนหรือการแบบว่าเออใช้
อืม
wisdom หรือปัญญาอะไรบางอย่างให้เราไปเนิร์ดกับอะไรบางอย่างแล้วเราก็
อืมอืม
วางแผนมาเนี่ย โอ้โหมันคือ จากเดิมที่มันเพดานมันอยู่ตรงเนี้ยเพราะบางทีอะที่เราไปต่อไม่ได้อะเพราะว่าเราเหนื่อย
อืม อืม
แล้วพอเราเข้าใจพลังงานตัวเองแล้วเนี่ยโอ้โห scale up ในทุกๆอย่างในชีวิตเลยจริงๆเออ
อืม มันสเกลจาก ความเป็นเราอะมันไม่ใช่สเกลเพราะว่าเหมือนธุรกิจมันต้องงี้งี้คนอื่นบอกอย่างนั้นแต่ว่ามันสเกลจากความเป็นเราจริงๆแล้วมันทำให้ง่ายเนาะ
อืม ใช่ ถูกต้อง
อืม
แล้วอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเราเข้าใจประเภทพลังงานของตัวเราเองแล้วเนี่ย มันทำให้เราสร้างแบรนด์ตัวเองอะ
อืม
ได้ง่ายขึ้น
ยังไงสิ
เออคือเหมือนกับพอเราอย่างสมมติตัวเราเองใช่ไหมเราเป็นประเภทอะโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็นประเภทที่ว่าโดดเด่นเลยนะเรื่องการให้คำแนะนำ
อืม อืม อืม
แล้วก็กลยุทธ์อะของประเภทนี้คือ wait for invitation คือรอ ให้คนมาชวน
อืม
นี่คือกลยุทธ์ของคนประเภทนี้
ไม่เหมาะกับการไปแบบริเริ่ม
ใช่ไม่เหมาะคือมันมีคนประเภทที่เหมาะกับการริเริ่มจริงๆแต่ของเราเนี่ยเหมาะกับการแบบว่าเราแค่เนิร์ดกับสิ่งที่เราสนใจ
อ่า อืม
แล้วเราก็แค่แชร์ในสิ่งที่เราแบบสนใจไปเรื่อยๆแค่นั้นแค่นั้น แล้วเดี๋ยวพอคนอ่ะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังสนใจอะไรอยู่อ่ะ แล้วเขาจะมาชวน
อืม
ให้เราแบบบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นงานหรือโปรเจกต์อะไรหรอก ชวนในลักษณะที่ว่าขอคำแนะนำมันอาจจะเริ่มจากการแบบเออเห็นว่าตอนนี้เขากำลังอินเรื่องนี้อยู่ขอคำแนะนำหน่อยช่วยเราหน่อย
อืม
แล้วพอเราแบบเออได้รับการขอความช่วยเหลือข้างในเราเว้ยคนที่เป็นโปรเจคเตอร์จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเขายอมรับเราอะเขายอมรับอะไรเราบางอย่างก็ไม่รู้ว่าเราแบบสามารถที่จะช่วยเขาได้
อืม อืม อืม
มันฟินมากเลยนะในหัวใจของคนที่เป็นประเภทเนี้ย
อ่าฮะ
แล้วพอเราได้ช่วยเราจะตั้งใจช่วยจริงๆอะ เราจะ provide insight อะไรบางอย่างที่ช่วยเหลือเขาจริงๆแล้วจุดหนึ่งนะพรสวรรค์นะของโปรเจคเตอร์คือเขาจะหาวิธีที่ทำให้คุณนะทำงานไม่เหนื่อย
อืม อืม
เพราะว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยคือเป็นอะไรที่ ทำน้อยแต่ได้มากอ่ะจะเก่งมากๆเลยดังนั้นการขอคำแนะนำว่าทำยังไงดีให้โปรเจกต์เนี้ยมัน
อืมอืมอืม
work smart อ่ะ
อ่า
ให้เขาวางแผนให้หน่อยเนี่ยโอ้โหพูดเลยว่าถ้าใครเป็นประเภทนี้นะสุดยอดเลยเออ
อืม อืมอยากถามว่าแล้วคนที่แบบว่าอ่าน Human Design แล้วรู้จักตัวเองอ่ะมันเอาไว้ปรับใช้กับเรื่องงานของตัวเองยังไงได้บ้าง
แบบเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราเข้าใจแล้วว่าอ๋อจุดเด่นเราเป็นแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยมี gate ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง detail หรือรายละเอียด
อืมอืมอืม
เล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบถ้าสมมติว่าเขาอะได้ทำงานที่มันจะต้องการรายละเอียดอะพระเจ้าอยู่ในรายละเอียดหรือแนวการ service อะไรบางอย่างที่แคร์เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆโอ้โหมันจะเข้ากับเขามากๆเลยถ้าเขา move ไปอยู่ในแบบว่าจุดงานบริการหรืองานอะไรที่ต้องใช้
อ๋อ
รายละเอียดมากๆหรือยกตัวอย่างเช่นอ่ะอย่างของท็อตเองเนี่ยท็อตมี
อืม
gate ที่มันเกี่ยวกับการคิดที่มันค่อนข้างที่จะซ้ำไปซ้ำมาเพื่อตกผลึกสิ่งที่ดีที่สุดอะมาให้ได้ดังนั้นงานที่มันเหมาะกับการแบบวางแผนกลยุทธ์หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเลยเหมาะกับเรามากๆแล้วก็
อืม อืม อื ม
ที่เลือกมาทำงานด้านการอ่านชาร์ต Human Design เนี่ยเพราะท็อตก็เข้าใจว่าท็อตมี gate หนึ่งด้วยก็คือเป็น gate ที่ทำให้ท็อตอะพอเจอข้อมูลคือต้องบอกก่อนนะว่าข้อมูลใน Human Design มันเยอะมาก
มันเยอะจริงเยอะแบบ
เออมันมีหลาย detail มันมีหลายส่วนมันมีหลายรูปแบบที่แบบว่าเราต้องเอามาดูอะแต่นี่ชอบมากเลย
เออนี่เราสามารถเรามี passion กับสิ่งนี้มากๆ แล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้โหเขามีข้อมูลตรงนั้นเขามีข้อมูลตรงนี้แล้วเราก็มาวิเคราะห์ว่าโอ้โหคนนี้นะพอเราวิเคราะห์ในบริบทนี้นะเขาจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราชอบมากอ่ะเรารักมากกับการทำสิ่งเนี้ย
อืม อืม
แล้วเนี่ยแหละมันเป็นตัวอย่างของการที่แบบพอเราเข้าใจแล้วอะว่าเราแบบมีความโดดเด่นเรื่องอะไรแล้วเราได้ทำงานอะในสิ่งที่เราใช่จริงๆอะ ประกายในแววตาหรือพลังงานที่เรา
อืมอืม อืมดูตอนนี้ด้วย
อยากจะทำอ่ะพอเราเล่าเรารู้สึกว่าภายในข้างในเรารู้สึกว่าเรารักสิ่งนี้จริงๆแล้วเราชอบสิ่งนี้จริงๆอ่ะ
เออ
แล้วเขารู้สึกว่า ทศอยากให้ทุกคนอ่ะมีสภาวะแบบนี้เหมือนกันจากการเข้าใจตัวเองแล้วทำอะไรในสิ่งที่มันสอดคล้องจริง
แล้วอันนี้มันดูไปถึงเพื่อนร่วมงานได้ด้วยใช่ปะ
ๆได้
คือถ้าสมมติว่าใครที่กำลังจะเริ่มโปรเจกต์กับใครหรือกำลังจะทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม
คือคนมาอ่านคู่กันถูกไหม
ใช่ มันก็มีจุดหนึ่งอย่างสมมติว่ามันจะมีแบบบางจุดที่เรามีบางเกตที่เขาไม่มี แล้วเฮ้ยพลังงานมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่
อื
เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยถ้าคนที่มีเกตนี้นะได้มาทำงานร่วมกันเนี่ยเขาจะเติมเต็มในสิ่งที่แบบเราขาด
ม
แล้วเราก็อาจจะช่วยเขาในสิ่งที่เขาไม่มีก็ได้
อ่า อืม
เออ
อ่ะแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไร รู้ตั้งแต่แรกว่าแบบวิธีทำงานร่วมกันคือยังไงอะไรที่มันจะแบบป้องกันไว้เผื่อทะเลาะกันเรื่องไหนที่ต้องคุยหน้าที่ที่ชัดเจนคือนี่ตกใจเหมือนกันเพราะเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม อืมใช่ ใช่ อืม อืม
กลายเป็นว่าการเลือกคนมาทำงานด้วยหรือแม้แต่แบบเลือกทีมงานอะ คือ Human Design สามารถให้เราแบบอ่านระดับนั้นได้เลยใครที่กำลังหาทีมหรือว่าจะแบบเริ่มธุรกิจกับใครอะพวกนี้แนะนำว่าอยากให้มาดูเรื่องนี้เราจะได้รู้ว่าจะทำงานร่วมกับคนนี้เราต้องจัดการยังไงหรือวางแผนอะไรเรื่องอะไรที่ควรระวังมันวางมาตั้งแต่แรกปัญหามันก็จะเกิดน้อยที่สุดเนาะ
อืม ใช่ อืม ใช่
อุ้ยอยากให้คุยเรื่อง burnout หน่อยเพราะว่าคือในช่องเรารวมถึงลูกค้าเราอะเจอกันเยอะก็คือ
เออ
burnout
อืม
ซึ่งเขาก็ถ้าในมุมของหมอก็จะบอกว่ามันมาจากฮอร์โมน
อืม
ใช่ไหมมาจากงานหรือผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมต่างๆถ้าในมุมของ
อืม
Human Design burnout
อืม
มาจากอะไรแล้วแก้ยังไง
โอเค ในภาษานะของ Human Design เนี่ย เราจะเรียกว่า not self theme หรือการใช้ชีวิตเนี่ยที่มันไม่เข้ากันกับธีมพลังงานของตัวเอง
อืม อ่า
มันจะเกิดทำให้เราเบิร์นเอาท์ได้ง่ายๆยกตัวอย่างเช่นสมมติประเภทอ่ะเดี๋ยวเรายกตัวอย่างเป็น
อ่ะเช่น
generator บ้างอีกประเภทหนึ่งบ้างเพราะเราคุยเรื่องprojector
โอเคนี่อยู่ไม่ค่อยสุข
กันเยอะแล้วอะไรเงี้ย generator ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่อันเนี้ยเป็นต้นขั้วของประเภทที่มีพลังงานเป็นของตัวเองเยอะมาก
อืม
แล้วประเภทเนี้ย เขาจะต้องทำในสิ่งที่ชอบ
อ่า
ที่พอใจ ดังนั้นเนี่ยงานหนักอ่ะไม่กลัวนะแต่ว่ามันจะต้องเป็นงานที่รู้สึกว่าชอบอ่ะอยากทำอ่ะ
อืม จริง
กลายเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่เขาใช้พลังงานไปกับสิ่งที่เขาไม่ได้ชอบอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่ burn out ได้เร็วมากๆ
สุด
เออสุดๆ ดังนั้นน่ะเลยกลายเป็นว่าคนที่เป็น generator ต้องกล้าที่จะฝึกบอกว่าตัวเองไม่ชอบอะไร
ๆโอ
ชอบอะไร
้ อ๋อ
เป็นโจทย์หลักเลยที่จะต้องทำความเข้าใจตัวเอง อย่าใช้ชีวิตตามแบบว่าความชอบไม่ชอบของคนอื่น
อืม
เออ การรักตัวเองอะ self love จริงๆของคนที่เป็นประเภท generator คือ คุณกล้าพอหรือเปล่า ที่คุณจะแบบ เออกล้าบอกว่าฉันชอบเรื่องนี้ฉันไม่ชอบเรื่องนี้แล้วยังรู้สึกว่าตัวเองอะ ไม่กลัวว่าคนจะไม่ยอมรับเรา
อืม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 ดังนั้นคนที่รู้สึกว่าตัวเองกำลัง non self esteem หรือแบบใช้ชีวิตไม่สอดคล้องกับพลังงานของตัวเองเนี่ยมีวิธีแก้ยังไง
โอเค แค่เราต้องดูก่อนว่าในชาร์ตของเราเนี่ยเหมาะกับแบบไหน พลังงานเป็นแบบไหน
อ๋อ
อย่างสมมติว่า generator เนี่ยหาสิ่งที่เราชอบ
อืม
เรา drive ทำอาชีพในสิ่งที่เราชอบวางเรื่องเงินก่อน
อืม
เราโฟกัสในสิ่งที่ชอบก่อนแล้วทุ่มพลังคือคนที่มันมีพลังงานเยอะอะเธอ แล้วเขาทุ่มกับสิ่งที่เขาชอบจริงๆอะผลลัพธ์อะ มันก็ต้องออกมาดีอยู่แล้วอะ
อืมอืม
แล้วคือคนที่เป็น generator คือเขามาขายพลังงานขายความทุ่มเท
อืม
ขายแววตาที่มันเป็นประกายที่อยู่ในสิ่งที่รักอะ มันยังไงมันก็ success
ดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นโปรไฟล์อะไร
อืม ใช
ถูก่ไหมซึ่งโปรไฟล์มันมีซับซ้อนกว่านั้นที่มันมีตัวเลขฐานอะไรอีกใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
มันไม่ใช่แค่รู้ว่า projector อย่างนี้ generator แบบนี้แต่ว่ามันมีลึกกว่านั้นซึ่งมันต้อง personal แบบ reading
ใช่ ถูกต้อง ใช่ คือเราคร่าวๆก็คือว่า energy type หรือประเภทของพลังงานอย่างเดียวมันยังไม่พอ มันยังต้องดูเรื่อง authority หรือการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะตัดสินใจผ่านแบบร่างกายผ่านการพูดผ่านอารมณ์หรือผ่านสัญชาตญาณเราก็ต้องมาดูอีก
อืม อืม
หรือแบบ profile ตัวเลข profile ว่าวิธีในการที่เราเรียนรู้อะไรบางอย่างเราอยากจะเป็น expert อะไรด้านไหนเนี่ย วิธีในการเรียนรู้เนี่ยมันก็แตกต่างกัน บางคนมีเลขหนึ่ง ต้องเรียนรู้ผ่านแบบทฤษฎีการไปขุดคุ้ยข้อมูลต่างๆมีข้อมูลมา back up
อ๋อ
แต่คนที่มีเลข3ประสบการณ์คือครูที่ดีที่สุด
โอ้
ลองผิดลองถูกไปเลย
ละเอียดมาก
เนี่ยพอเราเข้าใจแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะเป็น expert ในด้านด้านนั้นน่ะด้วยวิถีแบบไหน
เลิศอ่ะ
แล้วเรายังไม่พอมันมีเรื่อง gate อีก gate นี่ก็จะ detail มากมี64 gate มันคือพรสวรรค์น่ะ
โอ้
มันคือพรสวรรค์ประจำตัวของเราว่าใคร activate ในจุดจุดไหน
อืม
อะไรอย่างนี้อีก แล้วมันยังไม่รวมกับแบบมันจริงๆมันยังมี detail อีกเยอะมากซึ่งโอเคถ้าเกิดว่าใครอ่ะเหมือนกับสนใจแล้วลองแบบใส่ข้อมูลใส่อะไรลงไปเว็บไซต์เล่นๆเนี่ยโอเคเราก็จะมี detail ประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาอ่าน
อืม
โดยที่ทอสเนี่ยเหมือนกับอ่านให้เนี่ยทอสมีการเหมือนแบบเขาเรียกว่า subscribe ดึงข้อมูลเนี่ยที่มันลึกกว่าแบบฟรีอะ ที่เราแบบใส่กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อืม
มันก็จะทำให้ทอสเนี่ยได้รู้อีกว่าเฮ้ยมันมี detail อะไรซ่อนอยู่ถ้าเกิดดูฟรีเนี่ยมันก็จะได้แค่รู้ว่าเออเฮ้ยพลังงานเรา
อ๋อ
energy type เป็นแบบไหนการตัดสินใจเป็นแบบไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูแบบละเอียดลึกๆเข้าไปอีกเนี่ย
อืมอืม
เราจะดูได้ว่าเฮ้ย เราแบบมีภารกิจในการลงมาเกิดเนี่ย ยังไงบ้าง
ชอบการใช้คำว่าลงมาเกิดแสดงว่าเรามาจากที่สูงใช่ไหม
เออ ใช่เออลงมาจากไหนก็คือแบบลงมาเลยอันนี้ก็คือว่าสำหรับคนที่เหมือนกับสนใจในเรื่องของแนวแบบ
อืม อืม
New Age Spiritual อะไรแบบนี้นะเออก็จะเป็นอะไรที่แบบสนุกสะคือเอาอย่างนี้ดีกว่ามองมันอะนะให้มันเป็นเรื่องสนุกสนุก
อืม จริง
แล้วก็ลองดูว่าไอ้สิ่งที่ แบบวิเคราะห์มา มันแบบตรงกับข้างในเราอะได้มากน้อยแค่ไหน
โอ้
อยากให้มองมันในฐานะของนักวิทยาศาสตร์ก่อนนะ
อืม
อย่าเพิ่งมองมันเป็นแบบมาดูดวงกันพื้นดวงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากให้มีทัศนคติเกี่ยวกับ Human Design แบบนั้นแต่อยากให้เราสวมหมวกนักวิทยาศาสตร์ดูว่าเฮ้ยในเมื่อเขาบอก
อืม
suggest ให้เราทำแบบเนี้ยลองทำดูสักเดือนหนึ่ง ลองปรับไลฟ์สไตล์หรือลองปรับวิธีคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
สิ่งที่ทอดชอบใน Human Design นะเรื่องหนึ่งก็คือว่าสุดท้ายแล้วทอดรู้สึกว่าจิตสำนึกมวลรวมของโลกตอนนี้มันกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของการเป็นปัจเจกชนนะ
อืม
หมายความว่า เฮ้ย เราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้อะ
อืม
เราต้องรู้ว่าเราเก่งอะไรเราต้องรู้ว่าเรามีดีอะไรแล้วคุณค่าของตัวเราอะคืออะไร
ใช่ อืม
แล้วเราต้องอยู่รอดได้ด้วยตัวเองอะคือแทนที่จะพึ่งพาคนอื่นพึ่งพาระบบพึ่งพาเขาเรียกว่าความมั่นคงซึ่งมันอาจจะไม่ได้มั่นคงจริงๆเพราะว่าจากบทเรียนเรื่องแบบโควิดหรือสถานการณ์อะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถหาความมั่นคงอะจากระบบไหนได้เลย
อืม อืมอืม ใช่
กลายเป็นว่าสิ่งนี้ Human Design มันทำให้เราเจอความศักดิ์สิทธิ์ ในตัวของเราเอง ในระดับปัจเจกบุคคลด้วยนะว่า
อืม
เฮ้ยตัวเราอะ เรามีดีอะไร แล้วเราพัฒนา grooming ตัวเองฝึกฝนหรือพยายามทำให้ตัวเองอะเป็น best version อะบนพื้นฐานที่เรามีอะ
ใช่
แล้วมันไม่เหนื่อยเลยครับ
คือเราจะไม่ต้องพยายามฝืนตัวเองเป็นคนอื่น
ใช
เอาง่ายๆคือคิดดูอะว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าชีวิตเนี้ยเราเกิดมาแล้วเราไม่ต้องนั่งค้นหาตัวเองขนาดนั้นอะแต่แบบมีคนบอกว่าเธอเลือกเกิดมาเพื่อภารกิจชีวิตนี้นะแล้วเธออยากประสบความสำเร็จอะเธอใช้ชีวิตแบบนี้เธออยากสุขภาพแข็งแรงเธอกินแบบนี้เธอนอนแบบนี้เธอชาร์จพลังแบบนี้คือมันไม่ได้แบบเรื่องง่ายๆคือคนที่อยากเจอเรื่องนี้ตอนอายุแบบ20อะ
่ อื ม อืม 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 อืม
หรือก่อน20ก็ได้ให้มันรู้ว่าเออเราควรใช้ชีวิตยังไง
อืม อืม
เลยแบบเอออยากให้คนได้เรียนรู้ศาสตร์นี้ถ้าคนที่อยากรู้ศาสตร์เนี้ยคือสามารถเรียนรู้จากไหนหรือว่าอ่านได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
อืมโอเคเบื้องต้นนะตอนนี้จริงๆอ่ะในออนไลน์อะครับมีเยอะมากจริงๆในฝั่งตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีหนังสือ
อืม อ๋อ
มีเว็บไซต์มี YouTube Channel ต่างๆ มากมายเนี่ยที่แชร์เรื่องนี้เยอะมาก บางทีเนี่ยเราอาจจะไปศึกษาเรื่องแบบ energy ของตัวเองอะไรแบบนี้ครับคร่าวๆก่อนเนี่ยได้แบบเยอะมากเลย คือเชื่อว่าถ้าเกิด search ใน YouTube อะว่า Human Design อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบอะไรที่มัน deep deep อะไรที่มันแบบว่าลึกซึ้งเราอะอยู่ในเมืองไทย เราเข้าใจบริบท เราเข้าใจอาชีพ เข้าใจการงานคือเหมือนคนไทย
เข้าใจวิถีชีวิตด้วย
โอ้เราจะเข้าใจวิถีชีวิตมากกว่า
เออ
ก็อาจจะมาพูดคุยกันก็ได้
ก็แนะนำของทอสคือถ้าเจอตัวได้ไหม
เจอตัวได้เลยครับ
ที่ไหนครับ
ที่บ้านโฟลบ้านโฟลเนี่ยก็เป็นเหมือน workshop space ที่ทอดก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ด้วยนะครับ ก็คืออยู่แถว MRT สุทธิสารนะครับ ก็เดี๋ยวเราอาจจะทิ้งรายละเอียด location เนี่ยไว้
แต่ถ้าเจอตัวไม่ได้ออนไลน์ได้ไหม
ออนไลน์ได้เหมือนกัน สบายๆมากเลยครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียด contact ต่างๆเนี่ยไว้ในวิดีโอนี้นะครับ
ได้ไว้ใน description แล้วกันเนาะหรือว่าอาจจะคอมเมนต์ว่ากันคลิปแรกนะคะ
จริง
แล้วตอนนี้ก็นี่ดูแดดนะคะ สวยมากออร่าบารมีสุดๆ ตะวันลับขอบฟ้าเทเลทับบี้บอกลานะคะ ก็ขอบคุณทอชมากที่มาแชร์ในคลิปนี้ แล้วก็ใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Human Design อาจจะมี EP ต่อไป ก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่โพนี่เชิญคนที่รู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆ ที่แบบควรจะเป็นที่รู้จักนะคะ มาคุยกัน ใครอยากรู้เรื่องอะไรหรืออยากให้โพนี่เชิญใคร หรืออยากจะถามทอชเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ
บ๊ายบายครับ